ากนะ มันเยอะมากนะ ก็บอกว่าถ้าพี่สนธิไม่ขอโทษผมเนี่ย บ้านพระอาทิตย์ไม่ขอโทษผมเนี่ย ผมไม่เคยขอเข้าร่วมทีมนะฮะ ไปหาคลิปมาเลยว่าผมเคยพูดเมื่อไหร่ พูดเองทั้งนั้นนะครับ คนอย่างผมเนี่ยศักดิ์ศรีมี ถ้าบ้านพระอาทิตย์ไม่ขอโทษผมนะ ผมจะไม่ให้เปิดคลิปที่ต้นฉบับมาจากผมทั้งหมด ผมจะดำเนินคดีให้เกลี้ยงเลย แต่ถ้าขอโทษผมเนี่ย มาก๊อปปี้ได้เลยพวกนี้นะครับ ผมให้ทุกคลิปช่วยกันดูนะครับ มีคนบอกผมว่ามีคลิปบางตัวที่สำคัญแต่แต่ละคลิปแม่งยาวหกชั่วโมงอ่ะ มันมีทั้งสามสิบ สามสิบสี่กลุ่มกล้องอ่ะ มันเยอะมากนะ มันเยอะมากนะ ก็บอกว่าถ้าพี่สนธิไม่ขอโทษผมเนี่ย บ้านพระที่ไม่ขอโทษผมเนี่ย ผมไม่เคยขอเข้าร่วมทีมนะฮะ ไปหาคลิปมาเลยว่าผมเคยพูดเมื่อไหร่ พูดเองทั้งนั้น